สโมกทำไมพวกมึงต้องถล่ม
Was what always like
มันขนาดนั้นวะ
Always fucked up around here, or is it because of the drugs?
มันเป็นเพราะเรื่องตูดของมึงหรือเปล่า
What you think, man?
ใช่ แล้ว
I don't know. That's why I'm asking you.
กูไม่เข้าใจเลยเรื่องแค่นี้ทำไมต้อง
No.
Hey, hey, don't ask a wise man, friend.
ถล่มถึงแก๊ง พวกมันให้หมดเลย
Ask a fool.
มึงไม่ต้อง เข้าใจหรอก
That's what I was doing.
เออไม่ เข้าใจก็ได้
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
แต่กูจะบอกให้ นะว่า ตูดกูเสนอ ใครแล้วมันไม่เอา มันต้องโดนดี สวัสดีครับผม jspond ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Grand Auto San Andreas part ที่สิบสองแล้วนะ โอ้ย อ่า part นี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็มาทำภารกิจเหมือนเดิมนะ ใครยังไม่ดูภารกิจ part ที่หนึ่งถึง part ที่สิบเอ็ดพวกมึงก็ไปดูกันซะแล้วกดติดตามกดไลค์กูด้วยเข้าใจไหมโอเคหันไปทาง ซ้าย
I sure am craving some Mister Whoopie.
โอเคบ้านสวิตไม่มีหันไปทางขวาโอเคบ้านไรเดอร์ไม่มีแสดงว่าน่าจะเป็นบ้านของไรเดอร์เอ้ยไม่ใช่ดิบ้านของบิ๊กสโมกไอ้เหี้ยไรเดอร์อะไรนักหนาวะดีนะไม่ต้องไปบ้านของไรเดอร์หรอกไอ้เหี้ยภารกิจไอ้เหี้ยนี่พากูแต่ไปขโมยของแต่ว่าภารกิจของบิ๊กสโมกก็ เหมือนกัน
This fool liable to get
พากูแม่จะไปขายตูดอย่างเดียวเลยอืมเปิด ประตู
Oh, it's on now, homie.
ลงมาอีดอกเห็ดลงไปนี่รถกูกูจำได้ <laughs> ว่ารถกูสีแดง <laughs> โอเคตอนนี้เราไปบ้านบิ๊กสโมกไอ้อ้วนไขมันตันของเราอีกเช่นเคยพยายามจะไม่ขับชนนะครับผมต้องเป็นคนดีสัก part หนึ่งนะอืมคนดีแต่ผ่าไฟแดงไอ้ชิบหาย <laughs> เฮ้ยอีนี่วางมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงบ้านบิ๊กสโมกแล้วอืมปิดประตูเพื่อความเรียบร้อยเข้าวงแดงแห่งความชิบหายตาม step เอาไอ้พวกเทนเพนีมาทำอะไรอีกวะเนี่ย
Hey, Carl.
เฮ้ยเขา มาทำอะไรที่นี่
Keeping busy, I hope.
You know me,
กูก็มาบ้านเพื่อนของกูไงมึงมาทำอะไรเทนเพนี
Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl.
แน่นอนกูก็มาซื้อบริการตูด
I know everything about you.
เพื่อนมึงยังไงล่ะ
Don't touch me,
เฮ้ยนี่มึงยังไม่หนำใจเหรอไอ้บ้าเอ้ย
pig.
That's right, Carl.
เฮ้ยเขา ว่างๆมึงก็ใช้
I got my eye on you.
บริการตูดเพื่อนมึงดูนะ
And like I give a fuck.
ไม่ไม่มีทางหรอก
We're watching you, Carl.
ลองดูนะเพื่อน ลองพ่อมึงสิ
Motherfucker!
<laughs>
What was that all about, baby?
ไม่มีอะไรหรอกนะซีเจ
You tell me.
ไม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
Oh, hell, man.
ใช่
They got their nose in everything.
พอมันแค่แวะมากินข้าวบ้านกูนะเพราะว่ากูทำ
Can't shit without Tenpenny taking an interest.
กับข้าวอร่อยยังไงล่ะ
The hell with him.
มึงเชื่อกูไหม อ๋อไม่เชื่อหรอกแต่เชื่อ
Yeah, I guess.
ก็ได้
What's really up?
Ain't thinking of taking him for a ride.
อ่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ จริงๆกูไม่ได้ขี้โม้หรอก
Big Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game.
กูไม่ได้ขายตูดพวกมันนะพวกมึงอย่าคิดอย่างนั้นเลย
All right, I'm down.
โอเคกูเชื่อใจมึงบิ๊กสโมก
Where to, Smoke?
Unity Station.
เชื่อใจไม่ได้นะบิ๊กสโมกแต่บอกว่าเชื่อใจไปงั้นแหละโอเคตอนนี้ก็ไป mark เหลืองอีกเหมือนเดิมไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปขายตูดอีกหรือไม่ถึง mark เหลืองแล้วเดี๋ยวเราก็รู้เองชะตากรรมตูดของมันขึ้นอยู่กับที่ mark เหลือง <laughs> ไม่ใช่ตูดกูนะตูดเขาบิ๊กสโมกคนเดียว
All of that you?
เอ้ยนี่มันที่เอ่อที่เรามาเด้งรถนี่หว่าเป็นภารกิจของที่เราพาพาอะไรวะมาตามน้องสาวดิไม่ใช่พาเออโอเคขี่เข้าไป เลย
What we looking for, Smoke?
มาทำอะไรที่นี่ส
Some Vagos cats meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal.
โมก ไม่ต้อง ถามแล้วนะไอ้หัว เขียวตามกูมาเดี๋ยวมันก็รู้เอง
San Fierro?
เฮ้ย
I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S A.
นั่นมันพวกแก๊งเหลืองไม่ใช่เหรออย่า บอกนะว่ามึงจะมาขาย ตูดอีกแล้วอะสโมก ไม่กูไม่ได้มาขายตูดหรอก
Shit, you got me.
That look like them.
แล้วมึงมาทำอะไรกูก็มากระทืบพวกแม่งไงล่ะ
Motherfuckers cop.
<laughs> สงสัยจะแค้นจาก part ที่แล้วนะเขาไม่ซื้อบริการเลยก็ถล่ม ทั้งแก๊งแม่งเลย
We gotta get those fools.
ตามไปไอ้โง่สั่งกูจังเลยนะมึง ไปขึ้นรถ enter ขึ้นรถเร็วอ้วน
Follow that train.
ในนี้เราก็ขับรถไฟตามไอ้พวกแก๊งเหลือง
Get me close, C J.
ขับเร็วซีเจขับเร็วๆหน่อย
I'm about to pop these fools. Roll up on them, C J, so I can get a shot.
ไอ้ไขมันตันเอ้ยสั่งดีจริงๆเลยยิงมันดิกูขับถึงแล้วมึงก็ยิงมันดิ ยิงไป จักแม่งยิงโดนไม่หรอกนี่ เฮ้ยยิงโดนอยู่ ยิงไปยิงไป กูต้องมาขับรถให้อ้วนหมูตอนไล่ยิงเขา โอเคมันตายไปสองคนแล้ว เฮ้ยมันจะชนรถไฟแล้วต้องขี่แซง ว้าย <laughs> ดีนะรถกูไม่ล้มไปไปยิงมัน ยิงมันโดนหน่อยดิไอ้อ้วนเอ้ยใครมันบังตามึงไงวะ แล้วรถไฟสวนมาชิบหายนั่นไงเฮียสวนจริงด้วยกูต้องเข้าร่องกลางแล้วอย่างงี้
Oh, fuck! Oh, oncoming train!
ไม่ต้องห่วง ไว้ใจกูได้ <laughs> อยากกระเดือฟาด มึงยิงโดนไหมไอชิบหาย
Take the high road on the right, C J!
ไอ้เหี้ยไปข้างหน้าซีเจ โอเคเหลือคนเดียว ไอ้เหี้ยรถไฟเริ่มเร็วแล้ว ตามทันไหมเนี่ย ไว้ใจกูได้นะสโมกตามทันอยู่ แล้ว
Look the fuck out, C J, the train!
What the fucker ซี เจ เฮ้ยอันนี้อะไรทางอะไรเนี่ย โอเคยิงมันสโมก ยิงมันโดนหน่อยดิ เพื่อน
Move this shit, man. I'ma ice these fools.
ยิงไม่โดนแล้วยังบ่นอีกนะมึงไอชิบหาย บอกว่าจะมีมีรถไฟมาอีกนะ
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
โอเคตาย หาหมดแล้ว ให้กูไปไหนเนี่ย เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ กูไปไหนวะเอาฟูไม่ได้ด้วย ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย โอเคช่างแม่งแล้วกัน เฮ้ยปืนว่ะเดี๋ยวไปเก็บปืนก่อน เฮ้ปืน กดแท็บโอเคกูได้ปืนใหม่แล้ว <laughs> ได้ปืนฟรีด้วยไปลุย ลุยเฮียอะไรกลับบ้านหรือเปล่า
Was it always like this?
สโมก ทำไมพวกมึงต้องถล่ม
Was what always like?
มันขนาดนั้นวะ
Always fucked up around here? Or is it because of the drugs?
มันเป็นเพราะเรื่องตูดของมึงหรือเปล่า
What you think, man?
ใช่ แล้ว
I don't know. That's why I'm asking you.
กูไม่เข้าใจเลยเรื่องแค่นี้ทำไมต้อง ถล่มถึงแก๊ง
Hey, hey, don't ask a wise man, Frank.
พวกมันให้หมดเลย
Ask a fool.
มึงไม่ต้อง เข้าใจหรอก
That's what I was doing.
เออไม่ เข้าใจก็ได้
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
แต่กูจะบอกให้ นะว่าตัวกูเสนอ ใครแล้วมันไม่เอามันต้องโดนดีให้เครื่องบินว่ะ <laughs> โอ้โหหมอกอะไรเต็มเลยแล้วเนี่ย โอเค mark เหลืองเรามาถูกทางแล้ว ว้า เฮ้ยอะไรวะนั่นจักรยานหรือมอไซค์วะจอดอยู่เมื่อกี้ ไม่มีรถไฟมานะหวังว่าจะไม่มีรถไฟมานะโอเคไม่มี โอ้ยกล้อด้วยอ๋อ อ๋อดูดูโอ้ โคตรเท่ นี่ขี่สวนเลนด้วยเป็นไง เฮ้ยอะไรมันควรขาวๆเต็มเลยพายุทรายเข้าเหรอ มันจะพาเราไปไหนวะบิ๊กสโมกกลับบ้านเหรอ แบบว่าอารมณ์แบบว่า ถล่มพวกแก๊งเหลืองเสร็จหมดแล้วแล้วก็กลับบ้านไปนอนกินไอติมนอนกินป๊อปคอร์นอย่างงี้เหรอ มาถูกทางไหมเนี่ย น่าจะผิดทางน่าจะไปทางนี้ เออใช่ด้วยนั่นไงวงแดงน่าจะเป็นบ้านบิ๊กสโมก อะไรพากูไปถล่มเขาแล้วก็พามาส่งบ้านแค่เนี้ย
Hey, you better clear out, C J.
ขอบคุณมาก แล้วซีเจ
I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
เราจะไม่ ลืมพระคุณ ของนายเลยซี เจ
All right, homie. You be careful with those cats.
โอเคไม่เป็นไรนะ เพื่อนกัน
I'ma see you later.
ก็จบไปแล้วสำหรับภารกิจนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยไอ้เหี้ยพากูไปถล่มแก๊งเหลืองนะเนื่องจาก part ที่แล้วมันแค้นมาก <laughs> ถล่มไม่ทั้งแก๊งเลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กูด้วยนะไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบายคุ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 ย.